Coding ง่ายกว่าที่คิดพิชิตยุคดิจิทัล
สวัสดีค่ะ พบกับครูอายจากเพจเรียนเหอะอยากสอนนะคะ ทุกครั้งที่พบกับครูอายเนี่ย ครูอายก็มักจะมีเรื่องสนุกสนุกแฝงไปถึงสาระให้ทุกคนได้เรียนกันนะคะ วันนี้ก็เช่นกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกับหัวข้อการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นบนสังคมออนไลน์นะคะ โดยการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย และมีมารยาทเคารพในสิทธิของผู้อื่นค่ะ น้องๆรู้ไหมคะว่าสื่อออนไลน์เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนดาบสองคมนะคะ มีทั้งประโยชน์และก็โทษ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้อย่างระมัดระวังไม่ให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะ ถึงแม้ว่าแต่ละคนจะไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวกัน แต่คนหลายคนจะต้องอยู่ร่วมกันบนโลกออนไลน์ ดังนั้นจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและมารยาทในสังคมออนไลน์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน หรือความบันเทิง เราก็จะต้องติดต่อสื่อสารกันผ่านช่องทางออนไลน์ และข่าวสารต่างๆเนี่ยก็เลยถูกส่งไปสู่สาธารณะได้อย่างง่ายดายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ การไลค์ หรือว่าการแชร์นะคะ น้องๆจะต้องระมัดระวังอย่างเป็นพิเศษเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตาม อย่างเช่น Facebook Instagram Twitter หรือว่า ไลน์ นะคะ น้องๆจะต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ น้องๆรู้ไหมคะว่าในสังคมเราเนี่ยมีทั้งข่าวจริงแล้วก็ข่าวลวงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ระวังแล้วก็ตรวจสอบให้ดี ก่อนที่จะนำข่าวนั้นไปบอกต่อหรือแชร์ตามช่องทางต่างๆเนี่ยก็อาจจะเกิดผลเสียตามมาได้ง่ายนะคะ ยกตัวอย่างในสังคมเราในปัจจุบันนะคะ มีข่าวสารมากมายจากหลากหลายที่มา หรือแม้กระทั่งข่าวสารที่ถูกโพสต์ลงบนสังคมออนไลน์นะคะ เราควรฉุกคิดและตั้งคำถามค่ะว่าข่าวนั้นเนี่ยจริงหรือไม่ มีที่มาจากไหน เป็นจริงหรือเท็จมากน้อยอย่างไร ถ้าเราไม่มีวิจารณญาณหรือตรวจสอบให้ชัดเจนก่อน เราก็อาจจะหลงเชื่อข่าวลวงได้นะคะ ตัวอย่างเช่นภาพนี้เลยนะคะ น้องๆคิดว่าเนื้อหาข่าวเนี่ยมันสมเหตุสมผลและเป็นจริงหรือไม่คะ และตัวอย่างที่สองนะคะ ภาพโฆษณาสินค้าชิ้นนี้ค่ะ น้องๆคิดว่ามันบอกสรรพคุณเกินจริงไปหรือเปล่าคะ ครูอายจะเฉลยใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จากที่น้องๆเห็นตัวอย่างไปนะคะ ทั้งสองแบบ ตัวอย่างแรกมาช่วยกันสังเกตกันค่ะ น้องๆว่ากระเป๋าในวงกลมสีแดงมีลักษณะเหมือนกับรูปทางซ้ายมือที่ขาดวิ่นไหมคะ ถ้าน้องๆยังไม่แน่ใจให้ลองสังเกตที่โลโก้ของกระเป๋าว่ายังมีหลงเหลืออยู่ไหม ซึ่งภาพทางซ้ายมือเนี่ยไม่มีโลโก้ที่ยืนยันว่าเป็นกระเป๋าใบเดียวกันนะคะ แสดงว่าข่าวที่ถูกแชร์มีเนื้อหาไม่ถูกต้องและเป็นข่าวลวงนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะน้องๆ เรามาลองดูตัวอย่างที่สองกันอีกสักครั้งนะคะ ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพโฆษณาค่ะ น้องๆลองดูคำบนภาพนี้นะคะ ลดจริงลดไวเห็นผลภายใน เจ็ด วันโดยไม่ต้องออกกำลังกาย น้องๆคิดว่าได้ไหมคะ น้องๆคิดว่าน้ำหนักของคนเราเนี่ยสามารถลดลงอย่างรวดเร็วแบบปลอดภัยได้ไหมคะ เนื้อหาเนี่ยเกินจริงไปใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเนื้อหาเกินจริงไปแบบนี้นะคะ แสดงว่าเนื้อหาในโฆษณาชิ้นนี้เนี่ยไม่มีความน่าเชื่อถือค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆหลงเชื่อสโลแกนชวนเชื่อแบบนี้เนี่ย ก็อาจจะตกเป็นเหยื่อได้นะคะ ลองมาดูตัวอย่างที่สามกันเลยนะคะ ภาพนี้เนี่ยน้องๆคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างคะ เนื้อหาเนี่ยก็ดูน่าเชื่อถือดีนะคะ แต่ว่าเราลองมาวิเคราะห์และก็ดูข้อสังเกตกันหน่อยค่ะว่าที่มาของเนื้อหาเนี่ยมาจากไหน วัดอะไร บัญชีที่รับบริจาคเนี่ยเป็นบัญชีของใคร พอน้องๆดูแล้วนะคะ น้องๆก็จะรู้ว่าบัญชีที่รับบริจาคเนี่ยไม่ใช่บัญชีของทางวัด หรือบัญชีที่มาจากทางวัดนะคะ ดังนั้นเนี่ยข้อมูลนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อถือเลยใช่ไหมคะ พอเรารู้แล้วว่าไม่น่าเชื่อถือเนี่ยเราก็จะไม่แชร์ต่อออกไป และการวิเคราะห์นี้นะคะ ก็จะทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพค่ะ มาพบกับหัวข้อต่อไปกันเลยนะคะ ครูอายบอกเลยนะคะว่าหัวข้อนี้เนี่ยจะทำให้น้องๆตื่นเต้นแล้วก็หวาดเสียวแน่นอนค่ะ เพราะมันจะมีคนมาหลอกลวงเราให้เราทำสิ่งต่างๆบนโลกออนไลน์ค่ะ หรือแม้กระทั่งใช้ผลประโยชน์จากโพสต์ หรือการแชร์ของเรานะคะ ไปดูกันเลยค่ะภาพแรกเป็นการโพสต์ภาพเด็กน้อยอาบน้ำ น้องๆเห็นอะไรผิดสังเกตไหมคะ อ่า ใช่เลยค่ะ จะเห็นว่าในภาพเนี่ยมีการระบุสถานที่อยู่ด้วย ซึ่งถ้ามีคนที่ไม่หวังดีกับเราเห็นเข้า เขาก็จะสามารถค้นหาสถานที่นั้น แล้วดักทำร้ายเราได้ค่ะ เพราะจะเห็นได้ว่าคนที่โพสต์รูปดังกล่าวเนี่ยอยู่กับเด็กน้อย ซึ่งไม่สามารถต่อสู้หรือรับมือได้อย่างรัดกุมค่ะ ภาพที่สองเป็นภาพที่กลุ่มคนกำลังถ่ายรูปนิ้วมือหลังจากการเลือกตั้ง น้องๆว่าพวกมิจฉาชีพจะเกิดไอเดียอะไรจากรูปนี้ได้คะ ใช่เลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ รูปนี้นะคะ มิจฉาชีพจะสามารถซูมลายนิ้วมือของเรานำไปปลอมแปลงเอกสารอื่นๆ อย่างเช่นนำลายนิ้วมือไปทำธุรกรรมเพื่อถอนเงินจากบัญชีทั้งหมดก็ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ อันตรายมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ต่อไปครูอายก็อยากจะพูดถึงการคุกคามบนพื้นที่ออนไลน์ หรือ online bullying นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยน้องๆก็จะได้เห็นอยู่บ่อยๆค่ะ เอาละค่ะน้องๆ ดูสิคะว่าภาพนี้ที่ถูกโพสต์บนโลกออนไลน์เนี่ยมีเนื้อหาเป็นอย่างไรบ้างคะ ในรูปเนี่ยมีเนื้อหาเสียดสีและว่าร้ายบุคคลในรูป ทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ซ่อนกล้องเพื่อแอบดูใต้กระโปรงแบบที่ในโพสต์ได้แพร่ออกไป ข่าวนี้ถือเป็นข่าวลวงและยังทำให้บุคคลในรูปเสื่อมเสียชื่อเสียงอีกด้วยล่ะค่ะ ดังนั้นก่อนที่เราจะแชร์ข่าวหรือโพสต์ออกไป จะต้องเช็คและชัวร์ก่อนแชร์นะคะ นอกจากนี้การใช้เทคโนโลยีอย่างมีมารยาทและเคารพในสิทธิของผู้อื่น ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องคำนึงถึงและตระหนักอีกด้วยนะคะน้องๆ หลายคนน่าจะเคยเห็นจากภาพยนตร์หรือตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ อย่างเช่น Facebook นะคะ ว่าจะมีข้อความเสียดสีทำให้บุคคลอื่นเสื่อมเสียชื่อเสียง และทำให้สังคมประณามบุคคลอื่น โดยที่บุคคลนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีเจตนานะคะ การกระทำเหล่านี้เรียกว่าการละลานทางไซเบอร์ หรือการละลานบนโลกออนไลน์ค่ะภาษาอังกฤษเรียกว่า cyberbully นะคะ ซึ่งการกล่าวถึงโดยที่ไม่ได้มีข้อมูลข้อเท็จจริงนี้นะคะ จะทำให้เกิดผลเสียต่อทั้งตัวผู้ที่ถูกกล่าวถึง และตัวผู้ที่สร้างข้อความนั้นขึ้นมาด้วยค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ การละลานทางไซเบอร์เนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ อาทิเช่น การข่มขู่คุกคามหรือให้ร้ายผู้อื่น บางครั้งนำไปสู่การทำร้ายกันจริงๆ ตัวอย่างเช่น นายไก่ไม่มีเงินไปซื้อเสื้อใหม่ จึงมาโพสต์ Facebook ในหน้าหลักของนายกุ้งว่า นายกุ้งเป็นลูกที่ไม่ดี ไม่ยอมให้เงินดูแลแม่ ถ้าไม่ให้จะไปทำร้ายแม่ของนายกุ้ง โดยเนื้อความข้างต้นก็จะเห็นว่านายกุ้งได้เสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นที่เรียบร้อย และยังถูกขู่ว่าจะไปทำร้ายแม่ของนายกุ้งอีกด้วย ต่อมาเป็นการคุกคามอีกรูปแบบ นั่นก็คือการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่น โดยโพสต์หรือส่งต่อภาพของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต เพื่อทำให้อับอาย อาทิเช่น นางมาโพสต์บัตรประชาชนของนางมีลงบนสื่อออนไลน์ สิ่งที่นางมาทำถือเป็นความผิดทั้งจริยธรรมและกฎหมายด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีการคุกคามทางเพศที่เป็นการใช้ถ้อยคำหรือโพสต์ภาพที่ส่อไปในทางเพศ ตัวอย่างเช่น นาย เอ ส่งต่อรูปหรือโพสต์รูปนางก้อยกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ในห้องลองเสื้อ ลงไปบนโลกออนไลน์ ต่อมาคือการแอบอ้างใช้บัญชีผู้อื่น โดยการแอบเข้าบัญชีออนไลน์ของผู้อื่น หรือสร้างบัญชีใหม่โดยใช้ชื่อและรูปภาพของผู้อื่น แล้วนำบัญชีไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม ตัวอย่างเช่น นายรักปลอมแปลงบัญชีของนายมิ่ง และนำไปขอยืมเงินนางสี แบบนี้ถือว่าเป็นการแอบอ้างบัญชีนะคะเด็กๆและที่แพร่หลายในปัจจุบันมากๆเลยก็คือการสร้างกลุ่มเพื่อโจมตี เช่นเพจแอนตี้ต่างๆ เพื่อจับผิด ประจาน พูดคุยตำหนิ ด่าทอ หรือทำให้ผู้อื่นเกิดความรู้สึกเกลียดชัง ตัวอย่างเช่น การสร้างกลุ่มแอนตี้คุณครู และเนื้อหาในเพจก็จะเป็นรูปครูที่ล้ม หรือแสดงท่าทางตลกตลกต่างๆ หรือคลิปตะโกนด่ารุ่นน้อง ที่ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างความคิด เราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าการที่เราไม่ได้คิดเหมือนกันเนี่ย ไม่ได้แปลว่าใครเป็นคนผิดหรือถูก เราแค่มีความคิดที่ต่างกันเฉยๆค่ะ ซึ่งตัวอย่างการคุกคามทั้งหมดนี้เป็นการทำผิดกฎหมายและจริยธรรม ดังนั้นถ้าเราทุกคนรู้จักคิดเช็คและชัวร์ก่อนแชร์ เราก็จะรู้ว่าการกระทำในลักษณะข้างต้นทั้งหมดเป็นการกระทำที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไร แล้วแถมยังก่อให้เกิดโทษอีกด้วย จริงไหมคะ ถ้าน้องๆได้รับข้อมูลมาทางไลน์หรือเจออะไรที่ไม่น่าไว้วางใจผ่านช่องทางออนไลน์ น้องๆก็สามารถเตือนเพื่อนๆ หรือเตือนคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ แต่ถ้าน้องๆเจอข้อมูลที่ไม่มั่นใจในเนื้อหา ก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นหรือแชร์ออกไป เราก็ควรจะปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนนะคะ ดังสโลแกนที่ว่าคิดเช็คชัวร์ก่อนแล้วค่อยแชร์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เนี่ยน้องๆ น่าจะได้รับความรู้วิธีสังเกต ข้อดีและข้อเสียของเทคโนโลยีไปแล้วนะคะ ครูอายขอฝากไว้สักนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล เนื้อหา หรือข้อความต่างๆ เพื่อนำมาวิเคราะห์ว่าข้อมูลนั้นเนี่ยเป็นจริงหรือว่าเท็จนะคะ และที่สำคัญนะคะในการโพสต์หรือส่งต่อข้อมูล หรือกรอกข้อมูลส่วนตัวลงบนโลกออนไลน์นะคะ เป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นการหลอกลวงของมิจฉาชีพก็ได้ค่ะ และท้ายที่สุดนะคะ การแสดงความคิดเห็นต่างๆ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในช่องทางส่วนตัวของเรานะคะ แต่ข้อความนั้นก็ไม่ควรเป็นข้อความที่กลั่นแกล้ง หรือว่าก้าวก่ายผู้อื่นทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนหรือตกอยู่ในอันตรายนะคะ ทั้งนี้นะคะก็เป็นเรื่องของจิตสำนึกที่ทุกคนเนี่ยควรที่จะมีอยู่แล้วนะคะ มันจะทำให้เราทุกคนอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ น้องๆอย่าลืมจำสโลแกนนี้นะคะ คิด เช็ค ชัวร์ก่อนแชร์ค่ะสำหรับวันนี้ครูอายต้องขอตัวไปตรวจสอบโพสต์ที่มีเนื้อหาการระรานทางไซเบอร์ก่อนนะคะ น้องๆเองก็อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ คลิปต่อไปเนี่ยครูอายจะนำอะไรมาฝากอีกนั้นต้องติดตามชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สนุกไปกับการเรียน coding ได้ที่ทุกช่องทางออนไลน์ของ OBEC นะคะ